ไปแกะกล่องกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ ผมสาครับ วันนี้เรามา review หูฟังกันบ้างครับ เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งได้มาครับ 1MORE Open Earbuds S31 ครับ นี่เลย เป็นนักวิ่งนะครับ ก็จะต้องมีการฟังเพลงกันบ้างนะ <laughs> ผมเนี่ยเป็นคนที่แบบวิ่งออกไป ตามถนนตามสนามซ้อมนะครับ หรือว่าอาจจะไปทำงานข้างนอก หรือว่าไป ทำธุระก็จะต้องหยิบหูฟังออกมาฟังเป็นนักวิ่งนะครับ การที่ใช้หูฟังที่มันแบบมีน้ำหนักเยอะๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยถนัดนะครับ แล้วก็จะรบกวนเวลาที่เราวิ่ง เราต้องการหูฟังที่จะต้องมีน้ำหนักที่เบานะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจะต้องไม่อุดเข้าไปในรูหูนะหรือถึงจะอุดเข้าไปในหูจริงๆเนี่ยจะต้องได้ยินเสียงภายนอกด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆเลยนะครับ ซึ่งตัว 1MORE ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดที่ผมเพิ่งได้มาเนี่ยตอบโจทย์ทุกอย่างเลยจริงๆนะครับ ตอบโจทย์ทุกอย่างเลย โดยเฉพาะเรื่องของเสียงนะเสียงของเขาเนี่ยถือว่าครบถ้วนเบสแล้วก็แหลมทุ้มกลาง เป็นไง มองแทบไม่ออกเลยนะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังถึงสเปคของเขานะครับ แล้วก็เหมาะกับใครอะไรยังไงและราคาเท่าไหร่นะครับ หาซื้อได้ที่ไหนด้วยนะ เป็นการออกแบบที่เรียบง่าย แล้วก็เป็นวัสดุที่เลือกมาใช้เนี่ยเป็นด้านในเนี่ยเป็นลวดนะครับ แล้วก็ หุ้มด้วยซิลิโคน มันก็เลยจะนุ่มๆเบาๆนะ ผมชอบมากๆเลยนะ แล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างที่จะเรียบๆนะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาออกแบบกันได้ดีมากๆนะครับ ตัวของการออกแบบตัวนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากเลยนะ เพราะว่าเขา ออกแบบให้มันเกี่ยวเข้าไปที่หูเสร็จแล้วก็ให้มันถ่วง ให้มันมีการถ่วงน้ำหนักกันเนี่ยเห็นไหมมันจะมีแบบลูกตุ้มตุ้มถ่วงอยู่ด้านล่างนะครับ คือการออกแบบเขาแบบโอเคมากเลยนะฮะ ตัวนี้ก็คือเป็นลิขสิทธิ์ของทาง 1MORE เลยนะครับ ตัวโมเดล S31 ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่มีน้ำหนัก 8.2 กรัมเท่านั้น เบามากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวเคสเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 63.6 กรัม ก็คือทั้งหมดถ้าเอาหูฟังใส่เข้าไปด้วยเนี่ยก็หนักประมาณ 80 กรัมนะ ก็ประมาณนาฬิกาเรือนหนึ่งอ่ะ ก็เบาๆนะครับ ขนาดของ earbud นะครับจะอยู่ที่ 44.52 คูณ 46.84 คูณ 13.61 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนตัวเคสจะอยู่ที่ราวๆ 6 เซนนะครับความกว้างตัวนี้นะ 6 เซนนะครับ ความหนาจะอยู่ที่ราวๆเกือบ 3 เซนนะครับ ตัวแบตเตอรี่ของ Earbud นะครับจะอยู่ที่ 60 มิลลิแอมชั่วโมงนะ ส่วนตัวเคสจะอยู่ที่ 600 มิลลิแอมชั่วโมง ซึ่งก็คือว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าชาร์จเต็มๆ ใช้เวลาชาร์จนะใช้เวลาชาร์จตัวหูฟังเนี่ยประมาณ 90 นาทีนะครับ Bluetooth range เนี่ยจะสามารถที่จะวิ่งห่างออกไปจากโทรศัพท์อ่ะคือมันเอาเพลงใส่ไปไม่ได้ใช่ไหมมันจะต้องเชื่อมกับโทรศัพท์มือถือนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะต้องอยู่ไม่เกิน 10 เมตร ถ้าเกิดว่าเราวิ่งบนลู่ไฟฟ้าเงี้ยเราวางไว้ ใกล้ๆหรือว่าอยู่ในล็อกเกอร์อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะก็สามารถที่จะควบคุมเพลงได้นะครับส่วนเวลาการออกวิ่งออกไปนะครับบางทีมันร้อนมากๆใช่ไหมตัวอุณหภูมิที่เขาสามารถที่จะอยู่ได้นะ <laughs> ก็คือ0องศาถึง45องศาก็ ถ้าเกิน45ไปก็ไม่ควรนะอาจจะเสียได้แต่ว่า45องศาจริงๆก็ไม่ควรออกไปวิ่งหรอกนะทุกคน มันร้อนมากๆเลยนะส่วนติด-1ก็คืออาจจะมีปัญหาเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเย็นมากๆจนถึงขั้นแบบ ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งลงไปนะครับได้ไปทดลองใช้วิ่งนะครับมาก็หลายครั้งนะตัวเสียงเนี่ยผมว่าข้อดีของเขาก็คือว่ามันได้ยินเสียงภายนอกแต่ว่าถ้าถามว่าเทียบกับลำโพงที่มันอุดเข้าไปในรูหูเราจริงๆเนี่ยแบบอุดเข้าไปเลยอ่ะมันจะ ต่างกันอยู่นะครับตัวที่มาแปะไว้แบบนี้มันก็จะไม่ค่อยรำคาญไม่ค่อยหูอื้อแล้วก็จะได้ยินเสียงชัดเจนอยู่ถ้าเร่งแบบ volume สูงสุดแล้ววิ่งไปก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ถ้าวิ่งลู่ไฟฟ้าที่เป็นตัวลู่อ่ะมันเสียงดังมากๆหรือว่าเราไปวิ่งในที่เสียงดังมากๆมันก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเพลงเท่าไหร่นะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติเราก็ควรหลีกเลี่ยงนะที่เสียงดังมากๆนะครับก็ไม่ควรที่จะไปอยู่แบบนั้นอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันก็ไม่ดีต่อหูเราอะ <laughs> แล้วเราฟังเพลงอยู่ด้วยนะครับแต่ถ้าอยู่ในที่เงียบๆนะสบายๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ Open Ear Design เนี่ยมันก็คือตัวที่เขาออกแบบมาอย่างดีเพื่อที่จะให้มันแปะอยู่ที่ข้างหูนะครับแปะอยู่ที่ข้างหูเนี่ย ผมมาเอาหูฟังหลายๆอันนะอย่างให้คุณแม่ใช้อย่างเงี้ยนะครับแม่ก็จะบอกว่าชอบแบบนี้มากกว่าเพราะว่ามันไม่อุดเข้าไปในหูแล้วมันไม่รำคาญมันก็คือสบายๆแล้วตัวเนี้ยคือเบามากๆด้วยเหมือนไม่ได้ใส่เลยนะตอนที่วิ่งแบบนี้แบบ เหมือนแบบไม่รู้สึกเลยนะเหมือนลืมไปเลยว่าใส่อยู่ด้วยนะครับมันค่อนข้างที่จะเบามากๆเลยตัวเนี้ย8 กรัมเองอะทุกคนเบามากเลยนะครับ ใส่เข้าไปนี่รู้สึกเลยว่ามันเบากว่าตัวอื่นที่เคยใส่มาทั้งหมดเลยนะครับตัวของลำโพงเขาก็มีความพิเศษนะเขาจะมีขนาดอยู่ถึง 14.2 มิลนะครับเป็น Enlarged Driver Rich Sound Fine Detail นะครับตัวของ Bass Enhancement Algorithm ก็จะมาช่วยให้ตัวเพลงต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นผมก็เป็นคนที่ชอบฟังเพลงร็อกนะ <laughs> เวลาวิ่งมันก็จะมีจังหวะใช่ไหมเราเลือกจังหวะในการวิ่งให้มาช่วยในการ ฝึก cadence หรือว่ารอบขาของเราได้นะครับเพลงที่เราแบบว่าเลือกมาเป็น beat ประมาณ180 170 ไปไป180 190แถวๆเนี้ย เรียงเอาไว้นะทุกคนแล้วก็ใส่หูฟังแบบนี้แล้วก็ฟังเพลงไปด้วยนะครับแล้วก็จังหวะก้าวมันจะได้ตรงกับเพลงมันสนุกมากๆเลยนะ ผมเนี่ยเวลาที่ผมเจอเพลงที่มัน beat ประมาณ180 190เนี่ยผมจะแบบ จดไว้เลยแล้วก็ทำ playlist ตัวนั้นเอาไว้นะให้มันเรียงต่อกันแบบแล้ววิ่งสนุกมากเลยนะครับเวลาฟังเพลงไปด้วยวิ่งไปด้วยแล้วรอบขามันตรงอะ <laughs> มากกว่านั้นอีกนะครับก็คือเขามี AI Power Noise Cancelling Algorithm นะครับเป็นตัวไมค์ของเขานะไมค์ของเขาเนี่ยมันจะ เหมือนกับมีการตัดเสียงรบกวนให้นะครับเดี๋ยวผมจะลองโทรศัพท์หาแม่ดูนะการทดสอบไมค์ของเราง่ายๆนะครับเราก็ต้องโทรโชว์ไปเลย สวัสดีครับแม่มีเสียงรบกวนอะไรไหมครับเนี่ยหรือว่าปกติเลยอ๋อโอเคพอดีกำลังทดสอบหูฟังอยู่ครับแม่ก็แม่บอกว่าชัดเจนนะ <laughs> ทุกคน การออกแบบของเขาก็คืออย่างที่บอกครับมันดูเรียบเรียบหรูดูดีเหมาะกับการพกพา ไปไหนต่อไหน สวยงามมากๆนะครับทุกคนเนี่ยฮะถอดออกมาเสร็จแล้วก็วางแปะชิบกลับไป เรียบร้อยปิด แล้วเขาก็จะตัดเพลงไปอัตโนมัตินะสมมติว่าเราเพลงเราเล่นอยู่ใช่ไหมเราก็ใส่เข้าไปในนี้ปุ๊บเพลงก็จะหยุดเองนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่เอาใส่เข้าไปในกล่องนะ สมมุติว่าเราถอดออกมาแล้วอะ เราถอดออกมาจากหูแล้วแล้วเรามาวางไว้อันเนี้ยเพลงมันไม่ดับนะครับเพลงมันก็ยังเล่นอยู่ นะ ก็ตัวนี้ก็ต้องกดหยุดเองด้วยนะครับไม่งั้นแบตมันก็จะหมดไปเรื่อยๆนะตัว sound ของเขานะครับ Bass More ก็เป็นตัวเทคโนโลยีที่จดทะเบียนนะลิขสิทธิ์ของทาง 1MORE นะครับคือเราไม่ได้ค่อยได้ลง detail อะไรเกี่ยวกับเรื่องทางเทคนิคอะไรกันขนาดนั้นแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้หูฟังในราคาประมาณพันต้น 2,000 3,000 จนถึงเป็นหมื่นเนี่ยคือเทคโนโลยีมันแบบ AI ของเขาอะไรต่างๆมันเข้าถึงกันได้หมดแล้วนะครับแต่อาจจะไม่ได้เทียบเท่ากันในเรื่องของสเปคในเชิงลึกนะแต่ถ้าเอาแบบว่าพอใช้ได้ประมาณนึงที่แบบว่าเสียงดีสุดๆเลยในราคาที่ make sense ไม่ได้อยากจะแบบได้ลำโพงที่แบบหรือว่าหูฟังที่แพงมากเกินไปตัวนี้เป็นตัวที่ผมว่าแนะนำเลยนะครับมาเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับคือถ้าเกิดว่าเราชาร์จเต็มๆเนี่ยเราจะสามารถที่จะฟังเพลงได้8ชั่วโมงแต่ถ้ามีตัวนี้พกไปด้วยนะครับเราจะสามารถฟังได้จนถึง30ชั่วโมงเลยนะครับก็8ชั่วโมงก็วิ่งประมาณ ultra ก็จะประมาณ60โลได้นะ ถ้า trail ก็ประมาณ50โลใช่ไหมแต่ถ้า100โลเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับอาจจะต้องพกกล่องนี้ไปชาร์จด้วยแต่นักวิ่งมาราธอนอย่างเรานะครับพออยู่แล้วนะชาร์จเต็มๆไปแล้วก็ใส่หูไปเลยนะฮะแล้วก็พกโทรศัพท์อยู่แล้วใช่ไหมออกวิ่งไปก็ฟังเพลงไปด้วยนะครับได้ยินเสียงรอบข้างด้วยแล้วก็วิ่งไปด้วยแล้วก็แบตก็ไม่หมดด้วยเรื่องการกันน้ำนะครับเป็นเรื่องที่หลายๆคนก็ คอมเมนต์กลับมาเยอะมากๆในหูฟังหลายๆรุ่นที่ผม review ไปก่อนหน้านี้นะครับตัวนี้ สำหรับ 1MORE Open Earbud S31 ตัวนี้นะครับกันน้ำที่ IPX5 นะครับสามารถกันฝุ่นได้นะครับคำว่า IPX เนี่ยคือกันฝุ่นได้ในระดับที่แบบเล็กๆมากๆนะครับส่วนตัวที่2ก็คือ5เนี่ยมันจะเป็นน้ำนะ อันนี้คือใส่ว่ายน้ำไม่ได้นะครับจะเป็นตัวที่เราสามารถที่จะใส่วิ่งตากฝนได้ ตากฝนได้โดนน้ำฉีดใส่ได้นะครับแล้วก็อาจจะมีน้ำฉีดใส่ที่ไม่ได้แรงมากนะแต่ถ้าฉีดแบบพุ่งใส่แรงๆก็ไม่ได้นะทั้งหมดทั้งมวลนะครับไม่ว่าจะโดนน้ำแบบไหนก็ตามนะ ที่เราใช้งานหรือว่าเหงื่ออะไรก็ตามด้วยเนี่ยมันจะต้องเช็ดให้แห้งทันทีที่เราเข้าร่มนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยซิงแช่ไว้แฉะอย่างนั้นแล้วก็บอกว่ามันไม่ดีมันน้ำเข้ามันพังอะไร <laughs> มันไม่ใช่นะครับมันไม่ได้กันได้ขนาดนั้นนะครับถ้าแช่นานๆนะหรือว่ามันมีน้ำขังๆเล็กๆนานๆมันก็ถือว่าเป็นการแช่เล็กๆเหมือนกันนะเพราะว่าเครื่องตัวมันเครื่องมันก็เล็กใช่ไหมมันก็อาจจะมีน้ำที่ซึมเข้าไปเพราะฉะนั้นต้องรีบเช็ดให้แห้งทันทีนะครับโดยเฉพาะเวลาที่เราวิ่งแล้วเหงื่อมันเยอะๆนะครับก็แถมอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าตัวนี้ข้อดีของเขาอ่ะในการสวมใส่ก็คือมันพอเหงื่อออกเยอะมากๆเนี่ยมันไม่หลุดเพราะว่ามันเกี่ยวอยู่บนหูยังไงก็ไม่หลุด ไม่หลุดเลยไม่บิดไม่ทางไหนเลยเพราะว่ามันถ่วงแล้วก็เกี่ยวอยู่บนเนี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นตัว in-ear หลายๆตัวหลุดนะวิ่งวิ่งไปแล้วก็หลุดวิ่งวิ่งไปแล้วก็หลุดนะครับทีนี้เรื่องของการ control นะ เวลาเราแตะ touch นะครับ แตะค้าง จะเป็น Siri ทั้งสองข้างเลย นะครับส่วนถ้าเกิดว่าเราจะ เปิดเพลง play ก็แตะสองครั้ง touch นะครับ ถ้าหยุดก็ touch สองครั้งเหมือนกัน ทั้งสองด้านนะครับเดี๋ยวผมจะ พาเข้าไปเล่นในแอปพลิเคชันเขาเลยนะแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ทั้งตัวกล่องแล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยยัง 100% อยู่เลยฟังมาสักพักแล้วนะเมื่อกี้ก็ test อีกรอบหนึ่งนะครับมันก็จะเต็มตลอดเวลาเราชาร์จมันก็จะเต็มตลอดแบบนี้นะครับแล้วก็ตัว Sound Option นะครับเราสามารถที่จะ ปรับได้เป็น preset นะ preset EQ เข้าไปจะมีให้เลือกอยู่ 4 อันผมจะเลือกเป็น Bass Booster นะครับถ้าคนที่ไม่ชอบเบสเยอะก็เป็น Bass Reducer ก็ได้ แต่ผมใช้ชอบเบสอะ Bass Booster <laughs> หรือเป็นอะคูสติกก็ได้นะครับก็แล้วแต่เราชอบนะตัวนี้ตั้งได้แต่ในโทรศัพท์เราอย่าง Apple Music มันปรับ Equalizer ได้อยู่แล้วใช่ไหมตัวนี้ก็จะปรับทับไปได้อีกนะครับ Custom Setting ก็สามารถที่จะทำได้ left right นะครับสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะ touch แบบไหนนะ double touch เป็น play กับ pause อยู่นะปรับได้นะเปลี่ยนได้เป็น track ก็ได้หรือเป็น volume ก็ได้นะครับส่วน triple tap เนี่ย off อยู่นะครับตอนนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นข้างซ้ายนะตอนนี้เปลี่ยนเป็น volume down แล้วกันลด volume แล้วกันเนาะส่วนข้างขวานะครับตอนนี้ก็ off อยู่ก็จะเปลี่ยนเป็น volume plus นะครับบวก volume เข้าไปนะครับเพื่อที่จะปรับเสียง ปรับเสียงเร่งเสียงเพราะบางเพลงเนี่ยมันบางทีมันเสียงดังใช่ไหมบางเพลงเสียงเบา มาในราคา 2,990 บาทนะครับมี2สีให้เลือกก็คือสีดำกับสีขาวสีขาวนี่สวยมากเลยนะผมได้มาเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่ไปวิ่งยาวๆเพลินๆฟังเพลงนะครับใช่ไหม เนี่ยเวลาเราเป็นนักวิ่งนะถ้าเบื่อ ก็หาเพลงมาฟังแบบนี้แหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ review ตัวหูฟัง 1MORE นะครับก็ลองไป ดูกันได้นะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะใส่ ลิงก์เอาไว้นะช่องทางการซื้อเอาไว้ด้านล่างนะในช่อง description นะครับผมวันนี้ผมจะขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย